พอถึงวันขึ้น15 ค่ำ เดือน11คือวันนี้ คล้ายวันนั้น ท่านก็ทำมหาปวารณาบนดาวดึงส์พิภพ มหาปวารณาคือวันนี้คล้ายวันนั้น ภาวนาเทวดาทั้งหลายพระเทพบุตรทั้งหลายก็นั่งฟัง ภาวนาแปลว่าอะไร มหาปวารณาคือวันนี้ แปลว่ามีธรรมะดีขันติความอดทนและตักเตือนว่ากล่าวได้ ไม่โกรธกัน ไม่เกลียดกันและไม่ทะเลาะกันต่อไป ก็ขอฝากท่านที่เป็นสามีภรรยา วันนี้ขอให้ภาวนาต่อกันด้วย อย่าทะเลาะกัน ตามพระพุทธเจ้าสอนมาแล้วก็ทำตามอย่างนี้ ทำตาม มหาปวารณาคือวันนี้เดี๋ยวพระเข้าโบสถ์ทำภาวนาซึ่งกันและกัน คือไม่โกรธกัน มีอะไรก็ตักเตือนว่ากล่าวกันได้ไปเจอที่ไหนก็ให้เตือนกันได้ ตักเตือนได้ไม่โกรธกันแน่นอน ถ้าทำตามคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยรับรองไม่มีเรื่องไม่มีปัญหา ไม่สร้างปัญหาให้แก่ใคร และตัวเองก็สร้างความดีให้กับตัวเองตลอดเลยกาลเรียกว่าวันมหาปวารณาเช่นวันนี้ เรียกว่าภาวนาต่อกัน ไม่โกรธกันทำไมไม่ทำภาวนาในวันเดือน8แล้วเรายังไม่มีธรรมะ ยังไม่มีสติ ยังไม่มีปัญญามหาปัญญา พอมีปัญญาดีแล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตนปากหวานตัวอ่อนมือเป็นหงอนนอบน้อมกตัญญูเชิดชูระเบียบเพื่อเดวินัย ต่อไป จึงได้อ่อนน้อมถ่อมตนไม่โกรธกันต่อไป ไม่เกลียดกันและไม่ทะเลาะกันไม่ท้าความหลังครั้งอดีตจะต่อมา อดีตไม่รื้อฟื้นเรื่องคนอื่นไม่คิดกิจที่ชอบธรรม ท่านนวกะที่ท่านมาบวช1 พรรษา ท่านได้บุญมาก ท่านไม่เคยขาดโบสถ์กัน นี่แหละ ที่เราจุดเขาเทพโคมไฟตลอด4 เดือนเลย นี่แหละประเทศโคมไฟคือสติปัญญา พระธรรมวินัย ให้เกิดแสงสว่างเรียกว่ามหาปัญญา สอดส่องให้พวกเราที่สวดมนต์ไหว้พระแล้วฟัง เทศนาวินัยใจมาก เหลืออีก2 กันจบแล้ว90 กันที่เราเทศมา มาเลยนี้จบ ตรงนี้จบ วันมหาปวารณา ก็ขอฝากพระสงฆ์องค์เจ้าไว้ทุกรูปด้วยว่า เรามาบวชเนี่ยไม่เสียทีนะ บวชให้แม่ให้พ่อ